แสงเรืองเรืองที่ส่องประเทืองอยู่ทั่วเมืองไทย คือแม่พิมพ์อันน้อยใหญ่ โอ้ครูไทยในแดนแหลมทอง เหนื่อยยากอย่างไรไม่เคยบ่นไปให้ใครเขามอง ครูนั้นยังลำพอง ในเกียรติของตนเสมอมา ที่ทำงานช่างสุดกันดารในป่าดงไพร ถึงจะไกลก็เหมือนใกล้ เร่งรุดไปให้ทันเวลา กลับบ้านไม่ทันบางวันต้องไปอาศัยลวง
นับเป็นบุญของศิษย์ทุกคน ที่โรงเรียนของพวกเรา มีท่านเป็นครูของสถาบัน ศิษย์ทุกคนมีความศรัทธา มีความภาคภูมิใจ และเทิดทูนเป็นที่สุด
เรียนจะสาย
ครูได้เดินทางครบวาระพันธะแห่งเกียรติยศ ครบวาระพันธะแห่งศักดิ์ศรี และครบวิถีแห่งความเป็นครูผู้สร้างคนอย่างสมบูรณ์ คุณงามความดีของท่านได้ปรากฏไว้เป็นประจักษ์ด้วยความสง่างาม เกียรติศักดิ์ของความเป็นครู แม้ท่านจะเกษียณไปแล้ว แต่ก็ยังเจิดจรัสในจิตใจ และเป็นแสงชัยนำทางชีวิตของศิษย์ทุกคน
ชื่อของ
ผอ.สว่างคำยอง ครูจันแสงอุตมะ ครูอำไพชูทิม ครูรัตดาวันธรรมดา ครูวิจิตรวงทิพย์ ครูพัฒนาใจทัน
ฐานะของครูใครๆก็รู้ว่าด้อยหนักหนา ยัง
นายสว่างคำยอง ตำแหน่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษาชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดบ้านดง เกิดเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2496 เริ่มปฏิบัติราชการครั้งแรก เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2518 รวมอายุราชการ 39 ปี 8 เดือน จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาประถมศึกษา จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก
ตรากตรำมา
นายวิจิตร วงทิพย์ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านล้องเครือกวาว เกิดเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2496 เริ่มปฏิบัติราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม 2522 รวมอายุราชการ 35 ปี 1 เดือน จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาการประถมศึกษาจากสถาบันราชภัฏจังหวัดลำปาง ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก นางลัดดาวันธรรมดา ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านท่าช้าง เกิดเมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2496 เริ่มปฏิบัติราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ 3 มิถุนายน 2517 รวมอายุราชการ 40 ปี 4 เดือน จบการศึกษาสูงสุดระดับปริญญาตรี สาขาวิชาการประถมศึกษาจากสถาบันราชภัฏจังหวัดเชียงใหม่ ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทวีติยาภรณ์มงกุฎไทย นางสาวจันแสงอุตมะ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดบ้านดง เกิดเมื่อวันที่ 16 มกราคม 2497 เริ่มปฏิบัติราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2526 รวมอายุราชการ 31 ปี 6 เดือน จบการศึกษาระดับปริญญาโท สาขาวิชา หลักสูตรและการสอน จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก นางพัฒนาใจทัน ตำแหน่ง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านเหล่าดู เกิดเมื่อวันที่ 21 มีนาคม 2497 เริ่มปฏิบัติราชการครั้งแรก เมื่อวันที่ 3 มิถุนายน 2517 รวมอายุราชการ 40 ปี 4 เดือน จบการศึกษาสูงสุดระดับปริญญาตรี สาขาวิชาเอกภาษาไทย วิทยาลัยครูจังหวัดลำปาง ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก นางอำไพชูทิม ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านท่าช้าง เกิดเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2497 เริ่มปฏิบัติราชการครั้งแรก เมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 2523 รวมอายุราชการ 34 ปี 4 เดือน จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาครุศาสตร์บัณฑิต จากสถาบันราชภัฏเชียงใหม่ ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทวีติยาภรณ์มงกุฎไทย เส้นทางของความเป็นครูของท่าน ด้วยปณิธานที่ดำรงไว้ ซึ่งอุดมการณ์ ท่านได้สร้างคนดี คนเก่ง เพื่อเป็นปัญญาของชาติ ด้วยความมุ่งมั่น ด้วยความอดทน และเสียสละ เป็นวิชาชีพและคุณความดีที่สังคมต้องสรรเสริญ การนี้ด้วยพันธะแห่งหน้าที่และเกียรติยศ ที่จะต้องพ้นไปตามกำหนดการนั้น แต่ความเป็นครูของท่านหาได้พ้นไปจากศิษย์ทุกคนไม่ ขอสดุดีในเกียรติยศของความเป็นครูของท่านไว้อย่างสูงยิ่ง เราไม่อาจจะกล่าวว่าท่านจะลาจากไป แต่จะกล่าวว่าด้วยความรัก ความผูกพัน หากท่านคิดถึงบ้านหลังนี้และลูกศิษย์ พวกเรายินดีต้อนรับการมาเยือนของท่าน
สวัสดีเจ้า ข้าเจ้านางพรรณนา ใจทัน บรรจุครั้งแรกวันที่ 3 มิถุนายน 2517 เจ้า
รับราชการครูมาตั้งแต่ปี พ.ศ. 2517 จนถึง พ.ศ. 2557 รวมเวลาก็ 40 ปี๋
การชีวิตราชการของผม ผมเป็นครูมาบรรจุอยู่ที่อำเภอลี้ ที่โรงเรียนบ้านแม่เทย เมื่อปี พ.ศ. 2522
พ.ศ. 2526 ถึง 2528 เป็นครูที่สอนโรงเรียนบ้านทุ่งยาว ตำบลแม่เจดีย์ อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย
ก่อนตี้จะมาสอนโรงเรียนบ้านต้าจ๊างนี่ก็สอนอยู่โรงเรียนบ้านวังผาอยู่ 17 ปี๋ แล้วมาอยู่ต้าจ๊างแหม 17 ปี๋ อายุราชการตึงหมดตึงมวลอยู่ 34 ปี๋
เตือนตัวเองว่าเก่งได้ แต่อย่ากร่าง รู้แล้วฟัง ไม่ใช่พร่ำ เป็นน้ำไหล อย่าหลงตนให้คนเขาเหนื่อยใจ เจอบันไดถ้าขึ้นได้ต้องลงเป็น
การทำงานนั้นต้องทำด้วยสติ มีสมาธิ ขันติ มีอุตสาหะ มีสัจจะ มีธรรมะ มีปัญญา มีศรัทธาและกล้าหาญในการทำงานแต๊ๆ
ชีวิตรับราชการนี่ สิ่งที่ประทับใจที่สุดก็คือการทำอาจารย์สามเจ้า มันสุดๆ ของชีวิตของข้าราชการครู
มีความประทับใจในชีวิตราชการอยู่หลายอย่าง แล้วก็ตอนนี้ถึงเวลาที่จะต้องไปพักผ่อน
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาที่ข้าพเจ้าได้ล่วงล้ำก้ำเกินด้วยกายวาจา ข้าพเจ้าขอสุมาทุกๆ ท่านมา ณ โอกาสนี้ และขอขอบคุณทุกๆ ท่านที่หื้อเกียรติมาร่วมงานนี้จ๊าดนักเน่อเจ้า สวัสดีเจ้า
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทู นเอาไว้เหนือเกล้า ท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เราไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้จัดเจน เฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง